สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งในไลฟ์แล้วก็ในคลิปนะครับผมวันนี้อยู่กับเดี๋ยววันว่าน <laughs> เออไม่ใช่ วีถอก Podcast นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเล่าสองเรื่องเป็นสองเรื่องสั้นนะครับเรื่องแรกที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆอะผมเล่าในไลฟ์ไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าผมไม่มีโอกาสในการเอามาตัดเป็นคลิปสักทีเรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปตอนสี่ปีก่อนก็คือประมาณปีสองพันยี่สิบเนี่ยมันเป็นปีที่โควิดเนี่ยมันระบาดใช่ไหมแน่นอนครับว่ามีโรคระบาดปุ๊บมันก็จะต้องมีวัคซีนเพื่อเอามาใช้ในการต้านโรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจนมันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีแม่ก็เดินมาหาผมแล้วก็บอกว่าว่านไปฉีดวัคซีนกันเถอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คือแบบในใจคือชิปเป้เลยช่วงนั้นอ่ะมีข่าวบ่อยมากคือคนรอบตัวผมเนี่ยโดนทางบ้านเนี่ยบังคับให้ไปฉีดซีโนแวคแบบไม่ยินยอมอ่ะคือหลายๆคนอ่ะกลัวเรื่องซีโนแวคคืออันหนึ่งมันไม่ได้ช่วยรักไอ้ป้องกันโรคได้ดีขนาดนั้นและสองคือมันมีผลข้างเคียงคือมันทำให้คนหลายๆคนกลัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กลัวแล้วผมก็แบบเครียดชิปเป้งเลยแม่ทำไมจะต้องมาไปฉีดไอ้วัคซีนนั้นด้วยวะคุยกับแม่ว่าไม่เอาไม่อยากฉีดแบบนั้นอ่ะแม่ก็บอกอ่ะใครบอกแม่จะพาไปฉีดแอสตราใช่คือตอนที่แม่จะพาไปฉีดเนี่ยแม่ได้ข่าวว่าในจังหวัดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เข้ากรุงเทพนะได้ล็อตอ่าแอสตราเซเนกามาค่อนข้างเยอะแม่ก็เลยจะพาไปฉีดตัวนั้นแหละไหนๆก็มันได้วัคซีนตัวนั้นเข้าไทยแล้วก็เอาตัวนั้นไปเลยแล้วกันซึ่งโอเคถ้าเป็นแอสตราผมก็ค่อยสบายใจหน่อยอะผมไม่อยากฉีดวัคซีนเจ๊กอะผมพยายามหลีกหนีการติดเชื้อจากโรคเจ๊กเนี่ยแล้วยังต้องมาหนีวัคซีนเจ๊กอีกเหรอ แม่ก็เลยพาเดินทางไปเดินทางไปแบบนั่งรถไปค่อนข้างไกลอ่ะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลยอะไปถึงนู่นก็ขออธิบายคร่าวๆก่อนละกันว่าที่ไปฉีดเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองคือจริงๆมันไม่ใช่โรงพยาบาลที่เล็กแต่มันก็ไม่ใช่โรงพยาบาลที่ใหญ่เลยมันกลางๆค่อนเล็กอะครับผมมีบุคลากรแบบหลักสิบหลักร้อยเองมั้งอ่ะผมก็ไปทำเรื่องนั่นแหละครับผมผมก็จำไม่ได้นะว่าตอนที่จะต้องฉีดวัคซีนเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างอ่ะมีตรวจสุขภาพเบื้องต้นมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยตรวจประวัติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะสมมุตินะสมมุตินะบูธแรกเนี่ยมันจะเป็นบูธตรวจสุขภาพใช่ไหมอ่ะตรวจว่าเป็นหวัดอ่าติดโควิดไหมมีปัญหาอะไรไหมไม่ใช่ไหมผมก็ไปอ่ะชั่งน้ำหนักตรวจสุขภาพแล้วพี่สตาฟเขาก็บอกว่าตอนนี้ที่ศูนย์เราเนี่ยมันมีวัคซีนอยู่สองแบบนะคือแอสตราเซเนกากับซีโนแวค เอาซีโนแวคไหมลูกซีโนแวคเนี่ยเหมาะกับอ่าวัยรุ่นแบบดูนะเนี่ยเนี่ยคนมีกำลังวังชาอายุน้อยๆเนี่ยเหมาะกับซีโนแวคมากเลยนะไอแอสตราเนี่ยผลข้างเคียงมันแรงนะคือแบบมันไม่ค่อยเหมาะกับคนที่แบบภูมิคุ้มกันแรงๆแบบวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เขาให้ผลว่าแอสตราเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่สูงอายุเพราะว่าภูมิของผู้สูงอายุมันไม่สูงมันจะไม่มีผลข้างเคียงสักเท่าไหร่ผมก็บอกว่าอ๋อไม่ครับผมผมจะฉีดแอสตรานะครับผมผมไม่เอาซีโนแวคนะครับผมเขาก็บอกว่าอ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคสมมติว่าต่อไปเนี่ยเป็นบูธแบบกรอกประวัติใช่ไหมอ่ะเรากรอกประวัติว่าเราจะฉีดวัคซีนอะไรผมก็ต่อคิวซึ่งคิวมันนานมากอันนี้เราขอข้ามไปแล้วกันคิวมันยาวเพราะคนมันเยอะมากข้ามไปจนแบบเฮ้ยสักทีได้เวลากรอกประวัติแล้วมานั่งรออ่ะสวัสดีครับผมอ่ะยื่นเอกสารครับผมตามนี้ครับบัตรประชาชนอันนี้นะครับผมชื่อนี้ชื่อนี้มาจากที่นี่นะครับผมและพี่ที่เขากรอกประวัติก็ถามว่าอ่าที่นี่เนี่ยมันมีวัคซีนอยู่สองแบบนะคือแอสตราเซเนกากับตัวซีโนแวคเนี่ย เอาซีโนแวคไหม เออ เออไม่ไม่ครับผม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 จะฉีดแอสตราครับผมผมเอาไหนๆก็ฉีดแล้วก็ขอเอาตัวเทียบๆเลยเอาแบบเอาแบบเป็นกรอบป้องกันเทียบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ๋อเหรอเหรอโอเคได้ได้ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะเดี๋ยวไปรออ่าเข้าไปในศูนย์ฉีดก็คือมันจะมีห้องไอ้โซนรอก่อนที่จะเข้าไปในห้องฉีดอีกทีหนึ่งไอ้ตรงโซนฉีดเนี่ยมันจะมีเป็นห้องฉีดที่เป็นอาคารกับโซนนอกที่มันเป็นเต็นท์ผมจะต้องไปรอตรงเต็นท์ก่อนเพราะคนมันเยอะมากมันค่อยๆแบบลากคนเข้าไปทีละล็อตทีละล็อตอะไรประมาณนี้นะครับผมระหว่างตอนที่ผมนั่งรอเขาก็จะเริ่มแบบคัดคนว่าแบบอ่ะอ๋อใช่ใช่ใช่มันจะมีจุดฉีดอยู่สองจุดก็คือจุดฉีดของแอสตรากับจุดฉีดของตัวซีโนแวคเขาก็จะมานั่งคัดทีละล็อตทีละล็อตว่าแบบคนกลุ่มนี้จะไปฉีดตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างแล้วผมก็จะได้ยินเขาถามแบบนี้กับทุกๆคนในบูธนั้นเลยเว้ยว่าจะฉีดอะไรครับคือถ้าเป็นคนแก่เนี่ยเขาไม่คิดอะไรมากเลยป่ะแอสตราไปทางนู้นเลยครับผมแต่พอมันเป็นแบบวัยรุ่นแบบคนวัยประมาณผมเนี่ยเขาจะถามทุกคนเลยเว้ยว่าเอาซีโนแวคไหมซีโนแวคเนี่ยเหมาะกับวัยรุ่นนะแบบผลข้างเคียงมันไม่ค่อยน้อยเอ๊ะผลข้างเคียงเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะแอสตราเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะฤทธิ์มันแรงนะไอซีโนแวคไหมแล้วแบบทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะเว้ยว่าอ๋อไม่เอาครับแอสตราเท่านั้น <laughs> คือแบบเขาถามแบบนี้ทุกคนเลยนะเว้ยที่เป็นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งฟังอยู่แบบเนี้ยฟังอยู่แบบเนี้ยเขาก็พูดแบบนี้อยู่ตลอดเลยเว้ยเอาซีโนแวคไหมเอาซีโนแวคไหมเอาซีโนแวคไหม เอาซีโนแวคไหมจนมันถึงคิวผมน้องจะฉีดอะไรดี เอาซีโนแวคไหมคือเขาก็คงจะพูดประมาณนี้แหละแต่ผมตัดไว้เลยแอสตราครับเอ่อฟังพี่พูดให้จบเอาแอสตราครับผม เอ่อแอสตราครับ โอเค โอเคถ้าแอสตราก็เชิญทางนั้นนะคะโซนต่อไปก็คือโซนฉีดยาละมันจะเป็นเข้าไปในอาคารนั่นแหละก็จะนั่งเป็นเขาเรียกอะไรนั่งเป็นแถวแถวแถวแล้วก็อ่าทีมแพทย์เนี่ยเขาก็จะเดินมาใส่ชุดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันชื่อชุด พี อี ป่ะเป็นเป็นชุดแบบการเชื้อโรคอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ค่อยๆเดินมาพร้อมกับรถเข็นไอ้ที่มันมีพวกหลอดฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเขาก็ค่อยเข็นฉีดทีละแถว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 ผมก็นั่งรอไปรอไปอยู่ๆเนี่ยมีเสียงมากระซิบข้างหูผมว่าเอาซีโนแวคไหมหยอกหยอกหยอกไม่มีไม่มีไม่มีไอ้บูนี้ไม่มีคือตอนที่ผมนั่งเนี่ยผมหลอนชิบหายเลยผมเสียวมากเลยไอ้คนฉีดเนี่ยมันจะถามกูไหมเนี่ยว่าเอาซีโนแวคไหมจนมาถึงคิวกูอะแบบกูกัดฟันเลยอย่านะอย่าถามกูนะอย่าถามกูซึ่งเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ถามหรอกเขาหน้าที่เขาคือคือฉีดอะหน้าหน้าที่เขาคือฉีดเฉยๆอะเขาก็ฉีดแอสตราให้ผมตามปกติอะอาฉีดเสร็จแล้วผมก็ต้องออกไปรอด้านนอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำใบรับรองว่าเออผมเนี่ยฉีดวัคซีนเรียบร้อยเลยนะใช้ในการเดินทางได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใบฉีดวัคซีนเนี่ยมันสามารถใช้ในการยื่นเพื่อเดินทางไปไอผ่านเครื่องบินหรือรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นขนส่งมวลชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็ต้องรอซึ่งตอนแรกเนี่ยทำเรื่องเอกสารมันนานมากเลยเว้ยจนตอนแรกเนี่ย staff เจ้าหน้าที่ที่นั่นน่ะใจดีมากเลยเว้ยถ้ารอไม่ไหวหรือต้องรีบกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่งจดเอเป็นจดหมายไปให้ก็ได้เป็นเขาเรียกอะไรส่งไปรษณีย์ไปให้ก็ได้ไอ้ตัวใบรับรองเนี่ยถ้าอยากกลับนะนะแต่ว่าเกรงใจเขาด้วยแหละไหนๆก็มาแล้วเราก็รอกันไปเลยดีกว่าเนาะก็จนเสร็จผมก็เลยขอบคุณพี่ๆเขาอ่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขอตัวนะครับอยู่ดีๆพี่ staff คนนั้นเนี่ยเขาก็ตะโกนกลับมาว่าเดี๋ยวน้องอ่ะครับมีอะไรเหรอครับผม เอาซีโนแวคไหม หยุดดิกลายเป็นมีมประจำช่องไปแล้วอู้แต่อันนี้อันนี้มันเป็นมีมเก่ามากๆแล้วของช่องผมอะมันจะมีคนนึงอะชอบล้อผมเรื่องนี้อะจะบ้าจริงๆอะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นธีมเดียวกับมนลักเวียแฟสของพี่ฟันนิวกีดเว้ยแต่อันนี้จะเป็นการเล่าในมุมมองผมเรื่องแต่งเรื่องแต่งอันนี้เรื่องแต่งครับผมเรื่องแต่งอันนี้มาจากดาวฟิโนวานะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อดวงจันทร์เป็นบริวารของดาวอัสตาอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นสคริปต์ทุกอย่างเป็นสคริปต์นะครับผมตอนโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่คนเขาไม่ค่อยไปไหนกันก็คืออยู่บ้านเนาะเด็กก็อยู่บ้านเล่นเกมผู้ใหญ่ที่เขาแบบ work from home ก็ work from home ไปใช่ไหมมันจะมีเกมหนึ่งเนี่ยที่มันบูมขึ้นมาในช่วงที่โควิดระบาดเกมเนี้ยมันเป็นเกม วี อาร์ เกมหนึ่งที่เป้าหมายของเราคือการเข้าสังคมไปพบปะผู้คนอะไรเงี้ยแล้วพอคนมันออกนอกบ้านไม่ได้มันก็เลยมาเข้าสังคมกันในนั่นแหละในในเกม วี อาร์ เกมนั้นแหละผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่เข้าไปก็ไปหาคนไปหาเล่นพูดคุยหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาไปทำคอนเทนต์บ้างไปกวนตีนคนบ้างไปหา moment ฮาๆมาตัดเป็นคลิปบ้างจริงๆแล้วมันก็ดูเป็นเกมน่ารักดีตอนนั้นน่ะผมก็รู้สึกว่าเออคอมมูเกมนี้เออน่ารักดีเว้ยจนอยู่มาจริงๆอะเกมนั้นน่ะผมอยู่กับมันมานานมากหลายปีมากจนพอจะรู้เรื่องความ deep dark อย่างหนึ่งของเกมนี้คือมันจะมีสถานที่ที่เป็นถึงเชิงอโคจรให้นึก feel feel ว่ามันเป็นสถานที่อโคจรมันมันมีอะไรบ้างอะของมึนเมาเรื่องเพศเอยอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นแหละซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมได้รู้มาคือที่นั่นน่ะจะมีสิ่งที่เรียกว่า อี อาร์ อี ซึ่งไอ้ อี อาร์ อี เนี่ยมันคือกิจกรรมที่เกี่ยวกับเพศปกติถ้าเราเป็นกิจกรรมทางเพศมันก็คือคนสองคนแนบชิดติดกันใช่ไหมแต่กิจกรรมนี้ในเกมนั้นน่ะมันคือการใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ทำให้มันเหมือนกับว่าเรากำลังแนบชิดติดกันประมาณนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าผมก็ไม่รู้สิคือผมไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าทำแบบนั้นแล้วมันมันมันจะได้อะไรอะเนาะมันไม่ได้สัมผัสกันจริงๆอะมันจะรู้สึกตั้งได้หรอวะอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นอะก็เลยรู้รู้รับรู้เรื่องนี้นะแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอะใครอยากทำใครใครทำไปก็ทำไปผมไม่ได้ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับผมจนมันมีอยู่วันหนึ่งอ่าผมได้มีโอกาสเนี่ยรู้จักกับผมขอเรียกเขาว่าพี่เหลืองละกันพี่เหลืองเนี่ยเขาเป็นแอดมินของกลุ่ม community เกมนี้เว้ยก็รู้จักกันสนิทกันจนมันมีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาคุยกับผมว่าเออพี่เหลืองเนี่ยก็มาคุยกับผมว่าว่านไหนๆว่านก็อยู่กับเกมนี้มานานแล้ว สนใจเข้าไปในความ deep dark กว่านี้ไหมผมก็ถามเขาว่าอ่าครับแล้วแล้วความ deep dark มันคืออะไรครับผมเขาก็ให้อ่ะเกมนี้เนี่ยมันสามารถให้ตัวละครกันได้แชร์ตัวละครกันได้เว้ยเขาให้ตัวละครตัวหนึ่งมากับผมผมก็สงสัยอ่ะแล้วไอ้ตัวตัวละครตัวนี้มันทำอะไรได้เหรอครับผมแล้วมันมีอะไรแล้วเขาก็สาธิตให้ดูอ่ะว่าดูนี่นะอ่าอย่างแรกที่เขาควักออกมาก็คือเขาควักแท่งหรรษาออกมาจากด้านหลังแท่งอัดใจแบบโคตรใจชีต ผมก็แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วคือไอ้แท่งหรรษานั้นอ่ะมันทำสมจริงมากเลยเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้แข็งแข็งเป็นแท่งเลยนะเว้ยคือสามารถย้วยเป็นเยลลี่ได้เว้ยแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วไอ้แท่งนี้มันใช้งานได้เลยนะเขาก็ค่อยๆปลดผ้าแล้วก็ค่อยๆโชว์ feature ทีละอย่างทีละอย่างอ่ะไอ้แท่งนี้นะมันสามารถยัดได้นะแล้วก็จริงๆอ่ะแท่งนี้เอาไปใส่ตรงหน้าอกได้นะแล้วไอ้แท่ง กูไม่รู้กูจะเล่ายังไงต่อ และที่ที่สุดเว้ยคือนอกจากแท่งที่สามารถควักออกมาได้เอามาถือได้เนี่ยมันมีแท่งนั้นอยู่ตรงนั้น โหผมเปิดโลกมากผมก็เพิ่งเข้าใจเนี่ยแหละว่าไอ้ อี อาร์ อี เนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอผมก็เลยพอ get แล้วว่า อี อาร์ อี เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่คนบางคนมันชอบเพราะว่านี่แหละถึงมันจะไม่ได้สัมผัสกันจริงๆแต่ภาพอะมันสมจริงมากเลยเว้ยด้วยความที่เป็น วี อาร์ การเข้าการใส่ วี อาร์ เนี่ยมันเหมือนอยู่ที่โลกอีกใบหนึ่งเลยเว้ยเป็นโลกที่มันค่อนข้าง real time เลยเว้ยเพราะฉะนั้นผมเลยพอเข้าใจแล้วโอ้แสดงว่าคนที่มันทำแบบนี้ก็เออก็ก็ make sense อยู่อะนะอ่ะกลับกลับมากันต่อนะครับผมหลังจากที่สาธิตกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วหลังจากนั้นพี่เหลืองเนี่ยก็แตะไหล่ผม โชคดีว่านขอให้สนุกนะ <laughs> โอเค เออก็ก็ก็ขอบคุณนะเนาะอ่ะเขาอุตส่าห์ให้แบบของดีมาเป็นของที่แบบโอ้เปิดโลกมากเลยอะคำถามต่อไปคือผมจะเอาไอ้ไอ้ปุ๊บ ตัวละครตัวนั้นไป ทำกับใครดีผมก็เลยลองเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งอ่าเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีสถานที่ที่มันเป็นอโคจรแบบสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะลองไปทำแบบนั้นดูแล้วกันเผื่อจะเจออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมที่อยู่ก็เลยพาไปแล้วลองไปยืนแบบ <laughs> ยืนยืนอ่อยด้วยนึกสภาพนะเว้ยเพื่อนผมแบบเป็นผู้ชายหมดเลยเว้ยผมและเพื่อนผู้ชายอ่ะใช้ตัวละครหญิงยืนเรียงกันสามคนอยู่ในสถานที่ที่นั้น ถามว่าอ่อยใครได้บ้างไหมไม่ได้เลยไม่มีใครสนใจเลยคือแบบไอ้คนที่มันมีคู่อยู่แล้วมันก็เดินกันไปหลังไอ้ไอ้เขาเรียกว่าแผนที่ของเกมนั้นๆนะครับผมออกไปไปอยู่ที่ห้องส่วนตัวกันนะใช่ไหมไอ้คนที่มันไม่สนใจมันก็ไม่สนใจเลยมันก็ยืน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 อยู่อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับผมก็ยังไม่มีใครสนใจดูเหมือนจะยากแฮะก็เลยอ่ะโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมส่วนตัวผม enjoy กับการทำอย่างอื่นในเกมมากกว่าแล้วเรื่องมันก็ผ่านไปหลายเดือนจนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งผมเนี่ยไปหาเพื่อน และทีนี้ก็ได้เจอกับเพื่อนของเพื่อนทีนึงที่อยู่ใน map นั้นคือ map นั้นมันเป็น map ส่วนตัวเว้ยไม่มีใครเข้ามาเว้ยก็ในนั้นก็มีผมกับเพื่อนอีกสองคนในนั้นแหละผมก็เห็นเขาใช้อวตารแบบ อี อาร์ อี แหละแบบโป๊เลยอะกำลังแบบอ่านอนอยู่เขาใส่แบบ bodysuit ใช่ไหมเขาก็นอนอยู่ผมก็เข้าไปดูโอ้อันนี้อวตาร อี อาร์ อี เหรอครับแล้วแล้วเพื่อนของเพื่อนที่เป็นผู้ชายเขาก็บอกอ่าใช่ครับผมผมก็เลยลองใช้อีหยิบไอ้ตัวนั้นอะที่พี่เหลืองให้มาเว้ยอ๋อผมก็มีเหมือนกันครับผมเขาก็บอกว่าโอ้ ลองไหมฮะ ลองไหมอะอะไรนะพี่ไหนๆก็มีมีมีตัวแบบนี้เหมือนกันเนี่ยลองไหมล่ะคุณผู้ชมว่าผมจะตอบว่าอะไรวะเอาสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูฟเกมเมอร์ก่อนกูไม่ได้เป็นเกย์นะแต่กูแค่สงสัยเฉยๆผมอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมคนถึงอยาก อี อาร์ อี กันในเกมนั้นเว้ยผมก็เลยตอบตอบรับไปเลยเพราะอยากรู้อยากรู้มากๆตอนนั้นสงสัยมากๆเลยเว้ยแล้วแบบเพื่อนผมที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาแบบ หลังจากนั้นก็คือเพื่อนของเพื่อนอ่ะเขาก็ถ่างขาออกมาให้แล้วก็พูดว่าอ่ะลุยเลยครับผมก็แบบควักไอ้นั่นออกมาเป็นที่อยู่วางขาเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ที่แบบจับมือนะแทงเข้าไปเลยแล้วก็ค่อยๆขยับเข้าออกโยกเยกเอยคำถามต่อไปที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะถามกันเว้ยว่าแล้วพี่รู้สึกยังไงหรอผมอยากจะบอกว่าจักรจี้ทองน้อยจักรจี้ทองน้อยว่ะแบบจักรจี้ทองน้อยมากเลยเว้ยจนแบบทำไปทำมามันไม่ไหวว่ะมันจักรจี้มากเลยผมก็เลยบอกว่าโอ้ผมผมไม่ไหวแล้วผมพอแล้วมันไม่รู้สึกเลยอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะแล้วแล้วเพื่อนผมก็นั่งดูดูอยู่นะจนจนแบบผมผมเลิกทำอ่ะเขาเขานั่งดูแบบเบื่อประมาณนั้นและนี่ก็คือประสบการณ์การตกในโลกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Sword Art Online มันชื่ออะไรวะมันมันมันชื่อว่าโลกอะไรวะเอาเงี้ยเอางี้เอางี้ในโลกโอเอซิสเออ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นและนี่ก็คือวีทอ podcast ของ Nongwan TV นั่นเองครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับผม